สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องแกงส้มปูดำปลาหมึกกับทุเรียนพี่น้องเมากุลุตัวจะพี่น้องเดี๋ยวไปกินกันเลยวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้องมาแลวัตถุดิบบ่าวสิทธิ์วันนี้คืออะไรแล้วพี่น้องแต่นั้น ปูดำไข่พี่น้องสามตัวบ่าวสิทธิ์เจอมาแล้วกับปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกต่างตัวเลยหมึกกล้วยพี่น้องตัวไม่ใหญ่แต่ว่า ก็ละทุเรียนพี่น้อง เครื่องแกงส้มพี่น้อง ส้มนาวเครื่องปรุงบ่าวทิศจะแกงส้มปูดำปลาหมึกไส้ทุเรียนพี่น้องหอยจุดตรอยลาวเมนูนี้พี่น้องนานแล้วไม่แกงไม่ได้กินพี่น้อง เนี่ยวันนี้ตั้งน้ำมาแล้วเอาพี่น้องเรามาไล่เครื่องกันเลย หอยอ้อมสามบานเจ็ดบานลาวพี่น้องเกยนี่เครื่องมาที่แจ้งเดียวเดียวพี่น้อง สวายเป็ดก็ใส่เครื่องหมาแต่ว่าแม่เป็ดก็ใส่เครื่องน้อยพี่น้องอันนี้ไม่มีทุกใต้ตัวพี่น้องก็ใส่เครื่องนี้ เวลาพี่น้องไปตำมัน พี่น้องเล่กิบแล้วก็ตำได้เลยพี่น้องเมนูนี้ตำไม่หายพี่น้อง เพื่อให้พี่น้อง FC ได้เลยความบันเทิงกินข้าวได้นอนรับพี่น้องไอ้ หนังอ่ะลาวเป็นกิบบาริสน้ำลายย่อยล้าเลยพี่น้องว่ากำกำ เอาพี่น้องเรารอให้เครื่องไล่ทักเดียวเรามาก็มาได้ปูดำเดียว เอาพี่น้องเอาที่อันนำแกงปรุงหลักๆเลยพี่น้องเรามาได้วัตถุดิบกันเลยพี่น้องใช้ปูดำเลยพี่น้อง ปูดำก้อยอย่าทุดรอยเลยพี่น้อง ตาเบอร์เรื่องกึ่งๆลาวพี่น้องหนังอ่ะลาวเมนูนี้อย่าอ่ะ ทุดนัดลาวพี่น้อง ปูดำก้อยพี่น้อง จัด ให้พอจมน้ำแกงพี่น้องกดให้พอจมน้ำแกง เอา เรารอให้ปรุงดักปรุงแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ทุเรียนกันเลยพี่น้อง เอาพี่น้องเอาเตียนเรามาใส่เรียนกันเลยพี่น้อง เรามาใส่ทุเรียนใส่เครื่องปรุงกันเลยพี่น้องเดี๋ยวปลาหมึกใส่ทีหลังพี่น้อง อ่ะเรียน นัดเลยพี่น้องร้อยพี่น้อง มาใส่เรียนกันเลยพี่น้อง น้ำแกงยับน้ำแกงยับวิทย์ลงพี่น้องจุดรอยแล้วไปนู่นนี่
ปลาหมึกออกน้ำ
เดี๋ยวปลาหมึกเอาน้ำแต่ว่า ปลาหมึกไม่กี่ตัวแต่ว่าได้ไม่ต้องได้มา อ่ะ เดี๋ยว บอดี้ได้เครื่องปรุงไว้เลยพี่น้อง พุดเลยพี่น้องเมนูนี้
อ่ะบลืงบลืง
ตาบลงกึ่งๆแล้วพี่น้อง
น้ำตาลเลย
น้ำตาลน้ำตาล โรยเลยพี่น้องนัดเมนูนี้ลองไปทำกินเลยพี่น้องนัดเมนูนี้ พี่น้อง นัดเลยเนาะ ใส่เครื่องปรุงไว้เจ็ดจับเรียบร้อยพี่น้อง โรยไปน้องนี่เด็ดไปน้อง ตามด้วยเกลือไปน้อง ได้มากินไปน้อง ใส่น้ำปลาหน่อยๆไปน้อง เพื่อกลมๆ อรรถรสในการกินไปน้อง พอไปน้อง
น้ำ
แล้วก็ใส่น้ำต้มน้ำไว้เลยไปน้อง ลองเลยคนได้ตอนนี้คนนะ ใส่มันเลย
ได้ก็
ใส่มันไปเลย เอาไปน้องรอๆปรุงให้เนื้อเรียนทุก เดี๋ยวก็รอไปมาใส่มึกเลย
ไม่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวใส่ตีลังเดี๋ยวรอเนื้อเรียนทุกคนไปน้องเดี๋ยวก็มาได้มึกตีลังไปน้องเดี๋ยวก็มาจิ้มกันเดี๋ยว อ๋อเตียนใส่ปลาหมึกกันเลยไปน้อง เนื้อเรียนกับเปื่อยเลยไปน้อง ใส่ปลาหมึกกันเลยไปน้องหอยแดงๆเลยไปน้อง ร้อยไปน้องออมปลามันเจ็ดบานรุดรอยเลยไปน้อง ปลาหมึกแกงปูดำได้ทุเรียนปลาหมึกไปน้อง ปูดำก้อยไปน้อง เอาเดี๋ยวตักเดียวไปน้องเราก็มาจิ้มกันเดี๋ยว สุกแล้วสุกแล้วไปน้องแกงส้มปูดำปลาหมึกกับทุเรียนไปน้องมาเอากระตัวจะไปน้องเดี๋ยวไปกินกันเลยไปน้องเอา สุกแล้วมาจิ้มกันเลยไปน้อง ร้อยไปน้องแกงปูดำก้อยไปน้องใส่ทุเรียนปลาหมึกไปน้อง หนังงะเลยไปน้องรุดรอยเลย พอที่จบเนื้อทุเรียนไปน้องลองแหลกก่อน ร้อยแต่ไปน้องจิ้มไม่ใช่ร้อย ลองไปทำกินเล่ไปน้องเมนูนี้นับประเด็ดไปน้องแต่โรนปะปอมลาวบะดิดหน้าวะ ร่อยนะพี่น้อง ทุดเลยไปน้อง น้ำแกงอร่อย แกงว่านเปียบไปน้องแกงเรียน ลองไปทำกินเล่ไปน้องแกงทุเรียนนี่แกงต้มไปน้อง ก็เนาะ เอาไปน้องเดี๋ยวบ่าวจะคลิปก่อนไปน้อง ขอบคุณไปน้องที่อย่างไม่ขอไปน้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวทิศตลอดเลยมาไปน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวทิศกันบ้างนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปพี่น้องขอบคุณไปน้องแหล่คลิปหน้าบ่าวทิศเมนูได้มากว่าปีกว่าน้องลาวไปน้องรอรับชมนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง